สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online วันนี้เป็นวันที่ NADMO ได้อัปเดตนะครับ สิ่งที่อัปเดตในวันนี้มีส่วนช่วยกับผู้เล่นอย่างพวกเราอย่างมากนะครับสำหรับที่ใครเล่น NADMO อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อัปเดตอย่างแรกนะครับ เป็นการเพิ่มปุ่มย้ายชุดในคลังส่วนตัว แล้วก็คลังร่วมบัญชี หมายความว่าหากเรามีไอเทมที่เหมือนกันกับในคลังของเราหรือในคลังสินค้าของเราเนี่ย ไอเทมนั้นจะถูกย้ายยกไปทั้งแผงเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งลากใส่ทีละอันนะครับ เดี๋ยวมันจะรวมให้เองอยู่ในคลังของเรานะครับ คือปุ่มนี้นั่นเอง อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าผมมีไอเทมแบบเดียวกัน เก็บมาใหม่ โดยที่ในคลังเราอ่ะก็มีเก็บอยู่แล้ว อย่างเช่นอ่ะผมได้มาอันนี้ปุ๊บ ทีนี้ถ้าเราจะให้มันมารวมเลยก็กดปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะหายเข้าไปรวมกับของที่มีอยู่ อันนี้ก็เป็นการลัดขั้นตอนอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบว่าลากทีละชิ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่สองนะครับเป็นการอัพ buff ให้กับ raid บอสภาคสนาม ที่จะทำให้เวลาเราวิ่งทัวร์เนี่ยมันไม่ตายไวจนเกินไปนะครับ buff นี้เป็น buff ที่ช่วยป้องกัน damage เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในเวลา สิบห้า วินาที นั่นหมายความว่าเราจะวิ่งทัวร์กันแบบง่ายแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ตายไวจนเกินไป จะมีเวลา delay ให้เราได้เตรียมความพร้อมสำหรับบอส raid ต่างๆ เห็นไหมครับ คือบอสพวกเนี้ยเมื่อตีครั้งแรกปุ๊บ หลังจากนั้น สิบห้า วินาทีถึงจะเลือดเลือดลดนะนะครับ อันนี้เป็นระบบที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ ลองดูระบบนี้นะครับ ในมุมมองของเวลาวิ่งทัวร์เนี่ย ผมก็คิดว่าก็ดีนะทำให้เราได้เอ่อตีบอสทัน เห็นไหมครับ เนี่ยมันมันเกิดขึ้นเรียบ endurance อันนี้ก็เป็นระบบที่เพิ่งเข้ามาใหม่ จะเจอทั้ง d e l i p e r แล้วก็โอไดบะแวมเดมอนนะครับ อัปเดตต่อไปนะครับสำหรับคนที่ลง Royal Blade ระดับยากหรือ Hard นั่นเอง เขาจะเปลี่ยนเวลาเรียกไข่ที่เรารอต้องตีร้อยฟองอะไรนั่นน่ะ คือมันเปลี่ยนให้เร็วขึ้นแล้วก็จำนวนไข่มากขึ้นนะครับ คล้ายๆกับเซิร์ฟไทย คือก่อนหน้านี้ สามสิบ วินาทีเนี่ย ออกไข่ สี่ถึงห้า ฟอง แต่ทีเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ วินาที ออกไข่ ห้าถึงเจ็ด ฟองก็เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าคนที่ลง Royal Blade ยากของ NADMO เนี่ยจะบ่นเสมอว่าไข่ออกนานมากนะครับต้องรอ คือบางทีรอเป็นครึ่งชั่วโมงเลยกว่าจะครบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เร็วขึ้นแล้วนะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนระบบ อย่างต่อไปขายเก่ง อย่างต่อไปขายเก่งมาก ไอเทมพิเศษ ไอเทมใหม่ๆเข้าตลอด แล้วเป็นไอเทมที่ดีทั้งนั้นเลย เป็นตั๋วที่ไว้สำหรับขายใน Data Summon นะครับ ตัวนี้ใน Data Summon จะปรากฏ ไอเทมไอเทมหนึ่งที่เป็นสีทองทองแบบนี้นะครับ โดยการสุ่มเนี่ยจะใช้ตั๋วสีชมพู ซึ่งตั๋วสีชมพูเนี่ยเป็นตั๋ว unique ที่ถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดในบรรดาตั๋วอะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่ราคา เอ้ยไม่ถูกที่สุดสิ เขาจะอยู่ราคาประมาณ สี่สิบเก้า ซี ก็กลางๆหน่อย ทีเนี้ย ไอเทมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เป็นไอเทม White Marine หรือชุด เขาเรียกว่าอะไรชุดชุดแต่งกายกะลาสีเหรอประมาณนั้นน่ะ ของพวกกะลาสีเรือสีขาวนะครับ เป็นชุดที่รูปร่างแบบนี้นะครับ เหมือนจะใส่กับ Tamer ได้ค่อนข้างหลากหลายเห็นไหม โอ้สวยจังเลย นะครับ เป็นการการันตีด้วยนะ อยู่ในตู้นี้นะครับ การันตีหนึ่งร้อยครั้ง โดยในตู้นี้จะเป็นตู้ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ออกตั๋ว ตุตั๋วสุ่มชุดนะครับ ซึ่งตั๋วสุ่มชุดเนี่ย ความพิเศษของมันคือ option ปกติชุดเราเนี่ยจะไม่ได้มี option อะไรพิเศษเกี่ยวกับ damage จะมีชุดวิ่งไวชุด ชื่อชุดฟุตบอลเนี่ยก็จะมีอะไรพวกนี้ แต่รู้สึกว่า จะมี option ให้สุ่มหลักๆ ก็จะมี option ปกติเนี่ยจะมีวิ่งไวให้อยู่แล้วนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อี พี หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็สำหรับ option เสริมเนี่ยมันจะเพิ่ม option หนึ่ง option ไม่ว่าจะเป็นเลือด หนึ่งพันห้าร้อย เอ ที เจ็ดร้อย หรือ skill สิบเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดคือ skill สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ชุดที่เพิ่ม skill ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ skill สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โคตรดี แต่มันต้องสุ่มไง ทีนี้ก็ ยากนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าชุดมันสวยมากดูดิ ชุดมันสวยมากถ้าได้ใส่กับพวก Tamer อะไรเงี้ยน่าจะดีนะครับ อันนี้ก็สำหรับ ชุดใหม่ใครอยากลองสุ่มไปสุ่มดูได้นะ ก็เป็นชุดทั้งวิ่งไวแล้วก็เวลเวลเยอะด้วย พันห้าร้อย เนี่ย แต่ option damage เสริมเนี่ยต้องไปลุ้นเอาว่าได้อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น อัปเดตขายของยังไม่จบ ยังขายต่อไป patch ล่าสุดแพ็คนี้มันกลับมาอีกแล้วเกี่ยวกับ ฟานชิน ใครสุ่มกันไม่ได้ หรือใครอยากได้ฟานชินก็ซื้อในราคาถูกๆได้นะครับ ประมาณพันหนึ่งนะครับ ก็ได้ที่ปลดเต็มที่เลยนะครับ ก็ใครที่ได้มาแล้วจากกล่องสุ่มฟรีก็ผ่านอันนี้ได้นะครับ แค่นี้เอง รู้สึกว่า patch นี้ก็เป็น patch อัพของขายเล็กๆน้อยๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการเงินทีล่าในเกม หรือเติม C ในเกม NADMO นี่เลย Jesshop Top Up เขายังรับบริการเติม C ในเกม เอ็น เอ ด้วยนะ แล้วก็ยังมีเงินสต็อกทีล่าเยอะมาก ใครที่หาสินค้าในเกมเติมแพ็คเข้า ไอ ดี ถูกกว่าเติมเอง ติดต่อนี่เลย Jesshop Top Up เท่านั้น